อยากได้สิ่งที่ดีกว่า มันต้อง plus
Carrier X Inverter Plus Plus 2 สีขาวดำสุดล้ำ
Plus ดีไซน์สุดหรู Plus Gentle Touch เทคโนโลยีสบายแบบลมไม่ระคายผิว
Plus ความประหยัดขั้นสุด
Plus ระบบฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
Plus Smart Remote
Plus อีกนิด
ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ Carrier
Carrier X Inverter Plus
Inverter Carrier.
ถ้าใต้ตาดำที่ว่ายากยังแก้ได้ ความหมองคล้ำบนหน้าหรอ ใบเฟิร์นไม่กลัว
ใหม่โรจูคิส ครีมตาทาหน้า White Peptide ครีมตาอ่อนโยนและทรงพลัง ผสาน amino acid และเปปไทด์ 35 ชนิด ที่ทาได้ทั้งตา และหน้า เผยผิวดูเปล่งประกาย ราวกระจกแก้วแบบเกาหลี ใหม่โรจูคิส ครีมตาทาหน้า White Peptide
ผิวคล้ำไม่กระจ่างใส แก้ยาก โรจูคิส แก้ง่าย
กินใหญ่เลยนะ
ก็อันนี้มันเป็นไส้กรอกนี่มันเป็นไส้ครีม
พูดทำไมเนี่ยอ้วนขึ้นไม่กล้าเอาเข้าเลยอีกคำหนึ่งเนี่ย
อ้วนไหม ลองหันมาดี
อันนี้มันเป็นอุ๊ยนิ้ว
ไส้กรอกกับครีมเลยนะ
อันนี้มันเป็นไส้กรอก
ไม่ได้กินอย่างละครึ่งด้วยนะ กินอย่างละอันโถเฟิร์นจับได้เลย รำคาญ อีอ้วน รู้สึกยังไงบ้างที่ยายใช้เงินก้นถุงของใบไปแล้ว
เก็บมา นานนม
เก็บมานานเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ3 ปีวันนี้มันเอาไปจ่ายแกร็บ ไม่ใช่แค่เองคนเดียว
มันต้อง
มันมีคนต้องโดนฉาบอีกหนึ่ง ช่วยกันจ่ายดีๆรื้อทุกช่อง ช่องที่มันไม่ควรรื้อมันรื้อ
ขี้แตก
อีน่ารีวิวปูดปูด